สวัสดีครับท่านผู้ชมที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาอีกหนึ่งพื้นที่ในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับที่เรียกว่ามีความโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูร้านกาแฟเปิดใหม่ครับโอ้โห สวยงามมากนะครับนี่คือร้าน Shade in the Wood นะครับน่าสนใจยังไงเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับเจ้าของร้านซึ่งเป็นศิษย์เก่าม.อุบลคณะ ศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์นี่คือน้องเจเจสวัสดีครับเจเจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เจเจนี้เป็นศิษย์เก่ารุ่นไหนครับ
ศิษย์เก่ารุ่นหนึ่งครับผมคณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์
อ่า
ครับ
ก็คือ สาขาสถาปัตย์เลย
สาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์เลยครับ
ว้าวสุดยอดมาก
ใช่ หลังจากจบ สาขาสถาปัตย์ของของคณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์นี่
อ่า ครับ
ก็คือจบไปก็ไป ฝึกฝนทำงานนะครับปกติทางด้านสายวิชาชีพด้านสถาปัตย์ทั่วไปนะครับแล้วก็
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วตัวเองก็เปิดบริษัท Built In ด้วยนะฮะแล้วก็แล้วก็จริงๆเราอยากที่จะ
อืม
รู้สึกว่ารีแลกซ์
อืม
แล้วเราเราเลยคิดที่ที่จะสร้างพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาคือเป็นร้านคาเฟ่
Shade in the Wood นี่คือยังไงความโดดเด่นตามชื่อเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมความตั้งใจแล้วนะความตั้งใจของ Shade in the Wood แล้วนะคือเฉดนี่คือหมายถึงร่มเงานะฮะ in the Wood นี่คือป่าไม้ก็คือเราอยากได้ร่มเงาของป่าไม้นะครับเพื่อให้นักศึกษาแล้วก็บุคลากรได้มาพักผ่อนใต้ร่มเงา ใต้ร่มมาเงาร่มไม้แห่งนี้นะครับในในมหาลัยอุบลราชธานีนะครับเราก็เลยได้มองเห็นว่าพื้นที่เจ็ดสิบไร่เนี่ยเขามี เขามีพื้นที่เป็นป่าด้วย
อ่า
แล้วบวกกับ ติดกับคณะศิลปะประยุกต์นะครับและสถาปัตยกรรมศาสตร์ซึ่งเราได้ ได้แบบว่ามีแนวคิดที่ว่า Talk Share Create Art
อ่า
พูดคุยแบ่งปันสร้างสรรค์งานศิลป์นะครับเพื่อให้มันสอดคล้องและก็บูรณาการกับด้านความรู้ทางสถาปัตย์ด้านทางศิลปะนะครับและเราและเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันนะอยากอยากที่จะผลักดันผลงานทางด้านศิลปะของน้องๆของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็
ครับ อืม
อยากเป็นพื้นที่แบ่งปันเนาะทางด้านศิลปะเช่นกัน
ครับ
นะครับมีอะไรก็มา talk มาแชร์มา create art ช่วยกัน
ครับอันนี้เป็นผลงานของเราเองไหมออกแบบ
เรา ใช่ครับผมเป็นผลงานของผมเองที่ออกแบบคือเราเราพยายามที่จะสร้าง space
อ่า
space ที่ว่า Shade in the Wood space ที่มันอยู่ในป่าแล้วก็สร้างเขาเรียกว่าสร้างสถาปัตยกรรมเนาะชิ้นหนึ่ง
อ่า
ให้ให้มันดูโดดเด่นว่ามันดู contrast กับป่า
อ่า
ซึ่งเราใช้ ทั้งวัสดุที่เป็นวัสดุที่เป็นสัจจะธรรมชาตินะครับ เราเลือกใช้สีที่เป็นสีรอบนะครับแล้วก็สีดำโดยโดยที่เราเอามาตัดกับความเป็นธรรมชาตินะฮะ
ครับ อืม
ให้มันดูแล้วก็ให้มันดูกับให้มันดูให้มันดูกลมกลืนกับธรรมชาติ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปข้างในขอดูโดยรอบก่อน
นะฮะ
จะเห็นได้ว่าข้างในนี้จะเป็นเป็นมีกระจกรอบด้านเลยนะครับแล้วก็ด้านนอก่นี่ชอบมาก
ใช
เจเจ
ครับ
ด้านนอกนี้ขออนุญาตน้องเลยนะ ถ่ายภาพ <laughs> ด้านนอกนี้ต้องการให้มีนั่งแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เฮ้ย
ก็ต้องการ
มีร่มเงา มีแสงแดด มีเอ่อน่าจะมีเกมให้เล่นหน่อยนะ
ใช่ครับเราเราก็จะมีบอร์ดเกมให้เล่นด้วยตอนนี้ตอนนี้เราเราจัดเตรียมบอร์ดเกมแล้วก็กิจกรรมไว้ละเดี๋ยวเราก็จะมีการโปรโมทอีกทีหนึ่งทางทาง
มีไหม อ๋อมีด้วย อ่า ครับ
Facebook ของเพจด้วยกันนะครับ
เจเจ มาดูตรงนี้ชอบมาก
ครับ
แสงกับเงาเงาของต้นไม้กระทบกับโอ้โห
ใช่ตรงนี้
สวยมาก
ตรงนี้จะเป็นการดีไซน์เอาเขาเรียกว่าเอาบริบทของธรรมชาติแล้วกันนะฮะความเป็นแสงแล้วก็ความเป็นป่านะฮะเอามาเอามาเขาเรียกว่ามาสะท้อนกับตึกเลยนะฮะแล้วก็กระจกกระจกที่ผมเลือกเป็นบานใหญ่ก็คือถ้ามองจากภายนอกเนี่ยมันจะสะท้อนกับตึกคือคือนำป่าให้สะท้อนกับกับอาคารเช่นกันแต่ถ้าถ้ามองจากภายในเนี่ยคือเราจะเห็นพื้นป่า
อ่า อ่า อ่า
ทั้งหมดเลยนะของพื้นที่เจ็ดสิบไร่ตรงนี้
โอ้โห จริงๆ หลายคนอาจจะมองข้ามนะ แต่พอมีตรงนี้เกิดเกิดขึ้นแล้วรู้สึกว่าหลายคนมาแล้วมีความสุขมากนะกับธรรมชาติ
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าที่เจบอกไว้ว่ามองจากข้างในแล้วออกมานี่จะเห็นธรรมชาติที่งดงาม
ตรงนี้เราก็จะออกแบบให้เป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสเปซที่รู้สึกแคบนะครับทำให้ทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราเดินเข้ามานี้ปุ๊บมันจะเหมือนเดินเข้าไปในในในซอกในซอกในมุมแห่งหนึ่งแล้วเราก็จะเปิดประตูเข้าไปหลังจากนั้นเราก็จะรู้สึกว่าอาคารเรามันมันเราจะมองเห็นธรรมชาติโดยตรง
อืม ว้าว โอ้โห
อ่า
ท่านผู้ชมครับ ภายในนี้ก็จะแบ่งเป็นโซนยังไงบ้างเจ ภายในแบ่งเป็นยังไงบ้าง
ภายในนะฮะก็จะแบ่งเป็นในเรื่องของโซนบาร์นะครับโซนบาร์ตรงนี้เป็นการจุดจุดบริการให้ให้ลูกค้านะครับได้เข้ามาสั่งอาหารนะครับแล้วก็เครื่องดื่มณจุดบริเวณนี้เลยนะครับแล้วก็จุดบริเวณนอกๆก็จะเป็นรอบๆนี้ก็จะเป็นพื้นที่นั่ง
อ่า โอ้ แน่นเลยนะครับ
อ่าได้ทั้งมานั่งชิลนะฮะนั่งคุยกันแล้วก็มานั่งทำงานได้นะครับเราก็จะมีปลั๊กบริการให้ให้กับน้องๆทุกท่านเลยนะครับ
อ่า อ๋อมีที่นั่งว่างอยู่หนึ่งที่แต่ไม่มีเก้าอี้นะครับ
<laughs> น่าจะไปรวมกลุ่มกันแล้วณตอนนี้
อ่า ในความโดดเด่นถ้าเข้ามาข้างในแล้วจะมีมีมียังไงบ้างจุดไหนบ้าง
ครับ ก็จะมี เราเราก็จะมองเห็นผืนป่านะครับในบริเวณนี้นะฮะในพื้นที่
อ่าฮะ โอ้โห
ซึ่งเราก็มองเห็นว่า เรามีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงาม
โอ้สวยจริง
และเราก็แบบว่าเอออยากให้ทุกคนได้เห็นว่าพื้นที่นี้นะมันมี มีศักยภาพในการที่จะใช้ประโยชน์และเพื่อจะพักผ่อน
อ่า
แล้วก็จะ ในระหว่างกันนะครับเราก็จะช่วยดูแลพวกต้นไม้เหล่านี้ด้วย
เห็นสะพานแดงด้วย
ใช่ครับเห็นสะพานแดง
มีสระน้ำมีโอ้โหสวยงามช่วงกลางคืนนี้ เราเปิดให้บริการถึงกี่โมงครับ
เราเปิดให้บริการนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกานะครับจนถึง ยี่สิบนาฬิกาด้วยกันนะครับ
อืม กลางคืนนี้ก็มีไฟส่องสว่างด้านนอก
มีไฟส่องสว่างครับผม
มีดนตรีไหมหมายถึงว่ามีเพลงเปิดคลอคลอ
อาจจะมีอาจจะมีเพิ่มในอนาคตนี้ครับ
หมายถึงเพลงเปิดเบาๆคลอมี
มีเพลงเปิดเบาๆคลอๆนะฮะและในอนาคตเราก็จะมีมองมองวางแผนกิจกรรม
อ่า อ่า
มากมายนะครับ เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้สัมผัสกับกิจกรรม Shade in the Wood เนาะใต้ใต้ร่มเงาใต้ร่มไม้แห่งนี้นะครับ
ครับ
เมนูแนะนำในร้านนี้เลย
อ่า
อาจจะเป็นเป็นม็อกเทลนะฮะเป็นโซดานะครับ จะเป็นเอ่อ
อ๋อ
Green Forest Pink Panther นะครับ Butterfly Kiwi Soda ซึ่งซึ่ง เมนูเหล่านี้นะครับจะมีเขาเรียกว่าจะมีความ
อืม
สีสันสีสันในการ
ครับ
ในในรสชาติของเขานะครับโดยโดยเราใช้ไซรัปที่มีความแตกต่างกัน
อ่า
และการ การผสมผสานของ ของบาร์เทนเดอร์เราในการผสมผสาน
อ่า
mix ตัวนี้ออกมา
เจแล้วแบบนี้ลูกค้าเยอะมาก บาร์เทนเดอร์ที่มาช่วยนี่มาจากส่วนไหนบ้าง
พนักงานส่วนหลักเลยนะครับเราใช้เรา เราให้ให้ให้น้องๆอ่ะได้มีส่วนร่วมในการ
อ๋อ
การเป็นพนักงานนั่นคือน้องๆพาร์ทไทม์นี่แหละ
ทำพาร์ทไทม์
ใช่ครับน้องๆพาร์ทไทม์ที่ว่างจากการเรียนการการศึกษานะครับก็มา
อ่า
เขาเรียกว่ามา มารับ job ตรงนี้
เฮ้ยดีมากๆเลยเจทำ
ครับ
อ่าร้านกาแฟนี้ทำกับใครอะครับ
ทำกับ แฟนครับผมคือน้องต้องจิ๊บ
อ๋อแฟน ไหนน้องกิ๊ฟอันนี้คือเป็นศิษย์เก่าเลยได้ไหม
เป็นศิษย์เก่าบริหารครับผม
ว้าวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องกิ๊ฟทำอะไรอยู่
กำลังชงน้ำให้น้องอยู่ค่ะ
อ่า
ช่วง
เป็นยังไงบ้างน้องน้องกิ๊ฟนี่
ช่วงนี้น้องน้องน้องจิ๊บก็อยู่คณะบริหารตอนนี้กำลัง
คณะอะไรเนี่ยน้อง
train น้องๆ train น้องๆคือ
อืม
เราเรามีพนักงานอ่ะเป็นน้องๆนักศึกษา
อืม
กับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โอ้
ใช่
อ่ะ
น้องก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาให้บริการครับ
เอา อีกครั้งหนึ่งครับนี่คือความภาคภูมิใจของศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเชิญชวนมาผ่อนคลายที่นี่ได้เลยนะเชิญเลยครับ
ครับผม ก็เชิญชวนนะครับน้องๆแล้วก็บุคลากรแล้วก็ลูกค้าทุกคนนะครับ มาพักผ่อนนะครับมาสร้างสีสัน Talk Share Create Art นะครับมามาจอยด้วยกันแล้วก็มาจอยทั้งเครื่องดื่มมากินทั้งเครื่องดื่ม แล้วก็มาพักผ่อนใต้ร่มเงาแห่งนี้นะครับ และเราก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อให้น้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็บุคลากรทุกท่านนะครับ ได้ได้มาพักผ่อนใต้ร่มเงา Shade in the Wood แห่งนี้นะครับ
ครับโอ้โห มีความสุขมากเลยนะครับนำเยี่ยมชมแล้วก็เห็นบรรยากาศ เดี๋ยวช่วงเย็นๆเผื่อว่ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาพาทุกท่านมาสัมผัสอีกช่วงหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องเจเจนะครับที่พาชมแล้วก็ขอให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ
ครับขอบคุณ
แล้วก็อยู่กับอ่าน้องๆนักศึกษาเปิดพื้นที่ให้เขาได้มาผ่อนคลายมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันกับงานศิลปะหรือว่าทุกเรื่องราวก็แล้วกันนะ
ทุกเรื่องราวเลยครับ
ขอบคุณมากเลยครับ น้องเจเจขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
นี่คือ Shade in the Wood นะครับที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ